Five, four, three, two, one, go.
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่อ่าเจ็ดเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วในนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการเออสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะ ซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ก็ผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมชื่อteerapun thongsakul รับชื่อเล่นชื่อกอฟนะครับปัจจุบันนี้อายุ สามสิบแปด ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่องteerapun thongsakul Channel นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ่อครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อยสิบสอง ปีหลวงปู่เกษมเขมโก เอ่อ ณ สำนักปฏิเอ่อ ไหว้สาอริยอริยสงฆ์เจ้าเดินตามรอยทางคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ณสำนักปฏิบัติธรรมไตรลักษณ์ประตูม้าตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางเอ่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ข้าพเจ้า ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามวันและข้อเวลาดังกล่าวนั้นนะครับก็ผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพจัดเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์แล้วซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วง smooth as silk ไปได้ดีๆนะครับ เอ่อสุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็เอ่อขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ผิดพลาดประการใดไปก็ผมก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่องteerapun thongsakul Channel นะครับ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผมteerapun thongsakul สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวะสุจิราปรินิพพุโต ติ ปัจฉิมาชนะกานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกขตปันนา คาลภูเต ปฏิคันหา ตุ อัมหากังติคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
หันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรันเจวะพุทธานุสตินยัญจกะโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนะ ภะคะวันตังเอวังกัลยา โน อิติสัตโต อภุตโต อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อ นุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา ติ
หันธมยังพุทธาภิกิติงกโรมเส
พุทธวาระหันตวรตาติคุณาปิโยโต สุตตาปิญาณกรุณาหิสมาคตโต โพ เตสิโยสุชนะตันตมรังวสุโร วันทามหังธรรมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพะปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสสเมราโส วะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธ ทุกขัสสกาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม พุทธัสสะ นิยาเตมิสริรังชีวิตันจิตัง วันดันโต หังจริสามิพุทธัสเส วะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธ เมสรณังวรัง เอเต นะสัจวะเจนะวัฏไตยังสัตตุสาสเน พุทธังเม วันทมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุตัสสะเตสสะ
กายเยนะวาจายาวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิกัน ตัง อารันตเรสังวริตุงวพุทเท หันตมยังธรรมานุสตินยังกโรมเส
สวากขาโต ภะคะวะตา
โมตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระ หะ โต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สิ ยา ทุกขาสเว นายสัมปโยตังธา ปณิจาทุกขายเวทนายสัมโยโต ธัมโม อุปัจจย เหตุปัจจยสิยาทุกขายเวทนา ปโยตังธัมมังปฏิจจทุกขายเวทนายสัมปโยโต ทุกขมทุกขายเวทนาปโยโต จะธัมโม อุปัจจย เหตุปัจจยสิยาทุกขมสุขา อังธัมมังปฏิจจทุกขมสุขายเวทนาปโยโต ธัมโม ปัจจย เหตุปัจจยสิยา มาทุกขายเวทนายสัมปโยตังธัมมา ทุกขายเวทนายสัมปโยโต ธัม โอมปัจจย